ก็ถ้าจะบอกว่าตัวเองเป็นที่หนึ่งของเมืองไทยก็หาว่าชมตัวเอง แต่ก็ไม่เคยแพ้ใครครับผม แต่ก็ไม่เคยแพ้ใครครับผม
นี่ไม่เคยแพ้ใคร
จะมี signature pork chop อยู่สำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อจริงๆ ที่โคตรอร่อย และกล้าพูดได้เลยว่าเมืองไทยแม่งไม่มีใครทำได้อย่างกู
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
แค่เริ่มก็ผิดแล้ว
ใส่ชูรส ใส่ชูรส
ไม่ใช่เว้ย
ไม่ได้ชูรสก็ไม่จำเป็นต้องลงทุนถึงล้านสี่เพื่อซื้อเตาไอ้เหี้ยนี่มา
เพราะว่ากูมีตังค์กูมีตังค์
อ๋อมีตังค์ อ๋อร้านร้านพี่ว่ามีชีสเบอร์เกอร์ด้วย
โคตรอร่อยอร่อยสุดในประเทศโคตรอร่อยอร่อยสุดในประเทศไทยด้วย
อ๋อ
กล้าพูดได้เต็มปากด้วย อันนี้ใช้นิ้วก้อยตีนทำนะ
พี่อ๊อฟเคยฟังซีรีส์ฟูป่ะ
เคยฟังครับผม
รู้จักพี่โตป่ะ
รู้จักสิครับผมพี่โต
ผมชวนบางโตมา ชวนบางโตมา
ว่าจะสู้
สวัสดีครับผมอยู่กับช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะผมแล้วก็อยู่กับพี่ออฟครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้คือเรามาบุกอีกหนึ่งร้านของพี่ออฟ
ถูกต้องครับ
นั่นก็คือ
Beastie หรือว่า The Beast บี เคเค
อ่า
ก่อนหน้านี้ครับ
อันนี้คือร้านนี้ขายอะไรครับเชฟ
ร้านนี้ขายเนื้อครับผม เป็นร้าน steakhouse แท้ๆ มีความเป็น American steakhouse แล้วก็มีความเป็น modern Mexican ครับผม
ในเรื่องเนื้อเนี่ยเรื่องการทำเนื้อการอะไรเงี้ยสุดแค่ไหน
ก็ถ้าจะบอกว่าตัวเองเป็นที่หนึ่งของเมืองไทยก็หาว่าชมตัวเอง แต่ก็ไม่เคยแพ้ใครครับผม แต่ก็ไม่เคยแพ้ใครครับผม
นี่ไม่เคยแพ้ใครพี่อ๊อฟเคยฟังซีรีส์ฟูป่ะ
เคยฟังครับผม
รู้จักพี่โตป่ะ
รู้จักสิครับผมพี่โต
แต่ตอนนี้คือพี่โตเขาก็ไปทำ
เขาทำเนื้อใช่
ทำเนื้อเหมือนกัน
เนื้อแท้ไหม
แล้วพี่คิดว่าพี่กับพี่โตนี่ใครรู้เรื่องเนื้อแบบเจ๋งกว่ากัน
ผมก็มั่นใจนะครับผมว่าพี่โตน่าจะรู้รู้เรื่องเนื้อเยอะเพราะเขาก็เขาเขาทำเขาจริงๆจัง
แต่ว่าผมจะบอกพี่ออฟว่าวันเนี้ยผมชวนบางโตมาชวนบางโตมา
แต่พี่ จริงดิ
แล้ววันนี้นะผมเราเชิญบางโตมาครับผม
ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนจะไป ใจ เธอ ไม่มีคำว่าสูงว่าได้ถ้าใจเธอ จะเนื้อเด็ดเหนียวแค่ไหนจะติดฟัน ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟจะฝ่าไป ฝ่าไป
บางโตครับบางโต
สวัสดีครับผมจะโดนเขากระทืบไหมเนี่ยที่บังของแท้
สวัสดีครับสวัสดี ครับ วันนี้คือเราจะพาบางโตมาพิสูจน์เนื้อร้านพี่ออฟวันนี้ผมให้บางรีวิวได้ไหม
ได้สิครับผมได้
ไม่โดนตรงโดนตบใช่ไหมบางเขาเก่งนะเนี่ย
ถ้าบางโตแท้ๆมาไม่กล้าแตะบางโตนี่มาขอแตะหน่อย
มาเดี๋ยววันนี้เราไปดูเมนูว่า พี่ออฟจะทำอะไรให้พี่บังเรากิน
ได้ครับผม
ไปครับเชิญครับเชิญครับไปดูในร้าน
เชิญครับผม
โอ้โหนี่คือแบบทิมเนื้อ อันนี้อันนี้ชิ้นหนึ่งคือหนักเท่าไหร่ครับ
เออประมาณหนึ่งกิโลครับ
อันนี้ก็มีแบบว่าตัดแต่งเนื้ออันนี้ออก
ครับ
ก็เหลือประมาณนักสามร้อย
ถ้าเยอะกว่านั้นนิดนึง
สามร้อยห้าสิบแล้วกันนะ
คือคือที่ ค่อยๆแล่ออกไปเนี่ยเอาเอาเนื้อออกให้หมดแล้วเหลือกระดูกไว้ใช้งานใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ใช่กินเนื้อดิบังบังใครจะมาแจกกระดูก ได้ได้แล้วนะ
ได้นะ
ได้ได้ครับ
จะหมดแล้วนะไม่ จะหมดก้อนแล้วนะเมื่อกี้คือโลหนึ่งเนี่ยอันนี้คือเหลือสามร้อยของจริงกันนะ มาครับอันนี้วันนี้มีอะไรครับพี่อ๊อฟที่จะทำให้พวกผมและบังกินครับ
ตัวนี้เป็นตัว ยี่สิบแปด วัน Dry Age นะครับผม ตัวนี้เป็นตัว Striploin Bone In นะครับผม
บังบังเคยเห็นอันนี้
T-bone
วัวไดเอท วัวลดน้ำหนัก
Dry Age
ใช่ครับ
Dry Age
ด้วยด้วย ด้วย
Dry Age
อ๋อ dry age
อ่า เดี๋ยวเราจะมีตัว picanha
อ่า
นะครับผม picanha ให้ลองทานด้วย แล้วก็มีตัว pork chop
pork chop
pork chop อย่างที่เบลบอกแต่ละร้านที่เบลทำจะมี signature pork chop อยู่สำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อจริงๆที่โคตรอร่อย และกล้าพูดได้เลยว่าเมืองไทยแม่งไม่มีใครทำได้อย่างกู
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วบัง
ของแท้ครับของแท้ครับบางแดกหมูได้ไหมครับวันนี้
ไม่ได้ไม่ได้
ได้
สู้ที่ร้านบางไม่ได้นะอย่างเงี้ย
ทำไมครับผม
ทำไมร้านบัง
ต้องลองชิมดูก่อน
อ๋อได้หุยแล้วก็จะมีพวกข้าวหม้อเป็นข้าวหุงข้าวในหม้อเหล็ก
อุ้ยมอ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 นี่ชอบเลย
จะบาง จะสู้ข้าวหมกที่ร้านบางได้ไหม
โอ้ยเก็บของเอาไว้เดี๋ยวค่อยคุยวันหน้า วันนี้ขอผมคุยก่อน อะไรจะหุงข้าวด้วยเครื่องเทศมันเนื้อแล้วก็จะมี beef rib เป็น short rib อยู่ข้างบนโคตรอร่อย
อืม
นี่จานหนึ่งที่ทำให้นะครับผมแล้วก็มี สลัดขนมปังมี dip แล้วลงเลยครับผมตัวนี้จะทำให้ดูก่อนอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมขอ seasoning ก่อน
ได้ครับ
แค่เริ่มก็ผิดแล้ว
ชูรสใส่ชูรส
ใส่ชูรส
ไม่ใช่เว้ย
ไม่ได้ชูรส ร้านนี้ไม่ใช้ชูรสนะ
ใส่แต่รสดีอย่างเดียวนะ บางมาปั่นอย่างเดียววันนี้
บังมาปั่นอย่างเดียว ร้านพี่ออฟถ้าขายเทียบกับ portion แล้วราคาถือว่าถูกมากเทียบกับฝีมือเชฟกระทะเหล็กแล้วก็นี่ครับผมได้มาเห็นกับตาแล้วร้านสี่ จอสเปอร์ อันนี้คือเตาที่ เรียกว่าดีและแพงที่สุดในโลก
เตา ใช่ถ้าเป็นพูดถึงเตาย่างสเต็ก
เตาย่างสเต็ก
ยี่ห้อ
แล้วทำไมมันทำ มันทำไมมันถึงแพงครับพี่อ๊อฟ แพงเพราะอะไร
เป็นสเตนเลสเกรดดี
ครับ
customize หล่อขึ้นมาใหม่นะครับผมหนาไม่ร้อนเวลาทำงานอยู่ก็ไม่ร้อนปรับได้
ปรับได้
นะครับผมเห็นที่เห็นการการเอียงของเขาไหมเขาเอียงอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ดีกรี เครื่องนี้เป็นเครื่องที่ไม่มีระบบดิจิตอลไม่มีไฟฟ้าอะไรมาเกี่ยวข้องเลย
เป็นแบบ manual ต้องใช้
เป็น manual หมดเลย ใช้ความเป็นฟิสิกส์ขึ้นเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ่า
เอ็นเอ็นลงมานิดนึงเวลาน้ำมันจากเนื้อโดนย่าง มันก็จะหลั่งออกมา มันก็จะไม่ drip ลงไปในนั้น พอ drip ไปในนั้นมันจะเกิดเขม่าทำให้เนื้อแม่งมีกลิ่น
อ๋อ
มีมีเขม่าออกมา
อ่า
น้ำมันก็จะไหลลงมาตามร่องนี้ลงตรงนี้นั่นอีกหนึ่งอย่าง สิ่งที่สมควรต้องเป็นของเตาย่างได้ครบทุกอย่าง
อืม
เพราะเตาย่างคุณไม่ต้องการอะไรแค่อิฐสองก้อนก่อเอาตะแกรงวางก็จุดไฟก็ย่างได้แล้วนั่นคือ basic
ก็มันจะเป็นก็ไม่จำเป็นต้องลงทุนถึงล้านสี่เพื่อซื้อเตาเฮียนี่มา
เพราะว่ากูมีตังค์กูมีตังค์
อ๋อมีตังค์ เนื้อสเต็กทุกชิ้นย่างบนเตานี้
ถึงอยากได้ ถูกต้องครับผม
เลยคือค่าถ่านก็แปดร้อยแล้วกูดูมา
ก็ใช่ใช่ถ่านนี่ไง
กิโลละแปดร้อยแล้ว
นี่คือเอ่อเบนโจตัน ถ่านไม้ขาว อันนี้เป็นถ่านยูคา
อืม
ยูคาก็จะถูกหน่อย
นะ
ครับ seasoning เรียบร้อยแล้วนะครับ
คือพวกคุณน่ะที่ดูอยู่อ่ะพวกคุณอ่ะมาอาจจะได้เจอพี่ออฟ แต่พี่ออฟเขาไม่มาทำให้กินนะเว้ย วันนี้บังมานะเนี่ยพี่ออฟเลยมาลงมือย่างให้เองปกตินี่เขาสั่งลูกน้องนะ
ก็เป็นเกียรติครับผม คุณอุตส่าห์ให้เกียรติมาร้านผม
นะ เอาตรงนี้ไหม โซนเนี้ยเขาจะปิดไฟ เขาจะไม่ได้เปิดไฟอันนี้คือเราขอให้พี่ออฟเปิดไฟนะ
อืม
ไม่งั้นจะมองอะไรไม่เห็นเลย
อืม
เออแล้วถ้าปิดไฟแล้วมองไม่เห็นแล้วย่าง
ลองดูไหมนะลองดูไหมพูดพูดถึงถ้าปิดไฟตรงนี้ก็ยังมองเห็นทำงานเห็นทำงานตรงนี้เห็นเพราะเรามีไฟไหลออกมาตรงนี้ไงน้องปิดไฟโชว์
ปิดไฟ ถ้าปิดไฟตรงนี้
โอ้ไม่เห็นอะไรเลย
เห็นไหม
เห็นอะไรไหม
เห็นเห็นเตาอย่างเดียว
อ๋ออ๋อแต่ถ้าคนทำงานจะเห็น
ใช่
แล้วมันจะมีอีกคำถามหนึ่งคือว่าแล้วเวลาเราเช็คเนื้อว่าสมมติว่าความสุก medium rare ด้วยไฟแบบเนี้ยพี่ออฟเช็คได้
เราเป็นเราจะมีเหล็กจิ้มใช้ความร้อนจากข้างใน
อ๋อคือเป็นคล้ายๆเหมือนเทอร์โมมิเตอร์วัด
จะเปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อนเดี๋ยว
เปิดไฟเขามองไม่เห็นแล้วเฮ้ยมองไม่เห็นแล้วเว้ย
อ๋อต้องเปิด เอามอง ตัวนี้คือถ้าเวลาแบบปิดไฟมืดๆมันจะมองอะไรไม่เห็นก็คือเวลาเช็คว่า medium rare เนื้อสุกแบบไหนก็คือ
ก็จุ่มจุ่มเนื้อเข้าไปข้างใน แล้วตรงนี้ก็อยู่ข้างในอยู่ความร้อนก็ออกมาปุ๊บมาแตะ
ฮะเราแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ medium rare medium rare จะเป็น
อ้าวอย่าลืมดิว่า medium rare อุณหภูมิไง medium rare well done เอ่อ medium well medium rare ทุกอย่างคืออุณหภูมิ
เนื้อสเต็กแล้วของบางนี่โชว์สักเมนูดิ
เอาเนื้อแท้ดิ เนื้อแท้
เนื้อแท้มาโปรโมทเนื้อแท้
เดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวเราค่อยเข้ามาตอนหั่น
ที่บีสตี้ มาเนื้อแท้ที่บีสตี้ด้วย อันนี้เมนูมีอะไรบ้าง เดี๋ยวให้พี่ออฟแนะนำหน่อยครับผม
ได้ครับผมเริ่มต้นเลยนะครับผมตัวขนมปังกับตัว dip นะครับขนมปังตัวนี้เป็นตัว homemade ciabatta นะครับผมแล้วก็ตัว dip ก็จะเป็นตัว feta cheese กับพิสตาชิโอแล้วก็ตัว honey นะครับผมไม่จำเป็นต้องคนจานนี้ลูกค้าบางท่านมาไม่ทราบเขาคนให้เข้ากันจริงๆแล้วตักตรงไหนขึ้นมาเอาตรงนั้นมาทาขนมปังให้ฟรีทุกโต๊ะฟรีทุกโต๊ะ
คือฟรี
ฟรี
อีกแล้วนะ
หนึ่งที่
อ๋อ จบเลย
จะเอาเยอะอย่างนั้น
จบเลย
ต่อมาก็จะเป็นตัวสลัดนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัว house house salad นะครับผมก็จะเป็นตัว mixed green นะครับผมแล้วก็ salt pepper extra virgin olive oil นะครับผมแล้วก็ใส่ตัว
อ่า
mandarin orange reduction เข้าไป มาของดองทั้งหลายมีเห็ดดองนะครับผมมีเปลือกแตงโมดอง มีบีทรูทดอง มีแครอทดอง ทานไปด้วยกันแล้ว combination จะอร่อยมากครับผม ถัดจากตัวนี้ก็มาที่ตัวนี้
ตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นตัว beef carpaccio นะครับผมเป็นเนื้อดิบ ที่เอาเนื้อมาทุบให้แบนนะครับผมทานกับ
บัง
salt pepper extra virgin olive oil นะครับผม
บังเคยกินไหมอันเนี้ย อันนี้
เคยเคยที่ร้านก็มี
นะ
บังกินเนี่ยจุเปล่า
ซอยจุซอยจุ
คล้ายๆกัน
เมนูที่ร้านก็มีซอยจุ
โอเคแล้วก็จะมากับตัวเอ่อ wild rocket นะครับผมมะเขือเทศนะครับผมมี crispy garlic นะครับผมมีตัว caper แล้วก็มีตัว parmesan cheese ทุยนะครับผม
อ่า
เสร็จจากตัวนี้เรียบร้อยปุ๊บก็ต้องมาเจอตัวเนื้อ
อันนี้คือต้องบอกเลยว่าของจริงนี่คือแม่งสวยมาก
ใช่
แต่แม่งน่ากินมากดูอยู่ตาเหลือกเลยอ่ะโอ้ตาเหลือกเลยบัง
ขอบคุณมากๆ ทีโบนนะครับผมเป็นเป็น striploin T-bone เป็น bone in
แต่ตอนนั้นที่ที่บังไปแซวว่าอะไรนะเลาะเนื้อออกหมดเหลือแต่กระดูกอะไรเงี้ยดูชิ้นมันเล็กๆอะไรเงี้ยบัง
อันนั้นเป็นพวก particle ที่เราไม่สามารถเสิร์ฟลูกค้าได้ เราก็ตรงนั้นมาเดี๋ยวเรามาบดทำเป็น patty ของตัวชีสเบอร์เกอร์แทน
อ๋อร้านร้านพี่อ๊อฟมีชีสเบอร์เกอร์ด้วย
โคตรอร่อยอร่อยที่สุดในประเทศไทยโคตรอร่อยอร่อยที่สุดในประเทศไทยด้วย
เอา
กล้าพูดได้เต็มปากด้วยอันนี้กล้าพูดได้เต็มปากเพราะว่ากูกล้าพูดได้เลยว่ากูเป็นคนแรกในเมืองไทยที่เอา smash burger มาขายเพราะในวันนั้นเมืองไทยไม่รู้จักคำว่า smash burger ถ้าคนไม่ทานเนื้อมาต้องโดนจานนี้ครับผม pork chop ไม่เป็นไรจานนู้นครับผมจานถัดไปนู่น
อ๋ออันนี้
จานนั้นเป็นตัว picanha ครับผม
เฮ้ยบัง <laughs> หิวนะหิวหิว
อาการอาการออกเลย
อ๋ออาการออกแบบเห็นแบบแบบน่ากิน
เพลงเฮขึ้นเลย
อ๋อ อ๋อคืออันนี้คือแบบน่ากิน
น่ากิน
อ่า อันนี้เป็นพีคันย่า
Picanha pork chop กับ mashed potato mashed potato เป็น mashed potato ที่ smooth และอร่อยมากๆ กูรู้มึงกำลังฟังอะไรกำลังรอกูพูดอะไรอยู่ แต่แค่เอาทิ้งไว้แค่นั้นดีกว่าเพราะมีหลายคนทำเหมือนกัน
อ๋อถ้าคุณบอกว่าอร่อยสินี้จบโอ้มีหลายร้านเลยนะที่เราไปถ่ายมาเนี่ย
mashed potato น้องไอ้เหี้ยใครๆก็ทำได้อันนี้ใช้นิ้วก้อยตีนทำนะ ไม่ควรพูดเล่นจะพูดเล่นขอโทษครับขอโทษจะพูดเล่นครับผม หมดแล้วครับเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีข้าวหม้ออีกอีกอีกหม้อหนึ่งแต่เดี๋ยวค่อยรอกำลังทำอยู่
เรา ได้มาเราชิมก่อนอันนี้
เริ่มเลยเลยครับตาม step ที่ท็อปชี้เลยตะกี้นี้ขนมปังก่อนคนละชิ้นทาด้วย dip ตามด้วยสลัดคนละคำ หนึ่งคำเราค่อยเดี๋ยวค่อยเติมใหม่ เป็น homemade ciabatta แล้วก็ตัว dip เป็นตัว feta cheese นะครับผมความหวานที่ได้มาตรงนั้นจะเป็นตัว honey
เนี่ยอืมโคตรอร่อยอ่ะ
ถ้าบอกว่าไม่อร่อยเอาตีนเหยียบหน้าพี่อ๊อฟได้เดี๋ยวนี้เลยครับผมยอม
มันเข้ากับน้ำผึ้งพวกอะไรเงี้ย
แต่ไม่สมควรคนให้เข้ากันถ้าคนให้เข้ากันปุ๊บทำไมรู้ไหม มันจะได้รสชาติเดียว
อือหือทำใหญ่ซะด้วย
ใช้ได้นะครับผม ตามด้วยสลัดครับผมมีไฟเบอร์นิดนึงเข้าไปในเข้าไปในท้องเราครับผม ก็จะมีของดองก็อย่างที่เราบอกครับมีตั้งแต่บีทรูท นะครับผมเปลือกแตงโมแครอทแล้วก็เห็ด นี่จะเพิ่มความมีความแล้วก็ dressing ก็จะมีตัวแมนดารินส้ม mandarin reduction แล้วก็ salt pepper extra virgin olive oil แค่นั้นครับ
อร่อย
อร่อยอร่อย
สดชื่น
ตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะต่อให้นะครับผม
อันนี้คืออาหารในร้านก็คือส่วนใหญ่ ว่าทั้งหมดนี่คือพี่อ๊อฟเป็นคนคิดสูตร
ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไม่ให้ใครทำไม่ไม่ให้ใครคิดอาหารก็คิดเองหมด
ของพี่อ๊อฟ อืมผมมากินร้านพี่อ๊อฟใช่ไหมผมมาอยากกินแบบเฮ้ยฝีมือที่พี่อ๊อฟทำแต่คือตอนแรกไม่เข้าใจไงผมคิดว่าถ้าสมมติว่าพี่อ๊อฟเป็นคนคิดสูตรแต่พี่อ๊อฟไม่ได้เป็นคนทำมันจะทำออกมารสชาติเหมือนกับที่พี่อ๊อฟทำให้กินหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่พอแบบไปดูในรายการเฮลเงี้ย
อือฮึ อ่าฮะ
คือแบบว่าอย่างพี่อ๊อฟคิดเมนูขึ้นมาทุกคนที่ทำก็คือต้อง follow
ใช่
ตาม step ทุกอย่าง
ใช่
ก็คือพี่อ๊อฟก็จะมาเช็คว่าเหมือนแบบรสชาติ base พวกอย่างนี้ได้ไหมโอเคไหมอะไรอย่างนี้
ใช่
คือคุมทุกอย่างเพราะฉะนั้น
ถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็นแบบพี่อ๊อฟทำหรือใครทำสูตรของพี่อ๊อฟต้องรสชาติเดียวกับที่พี่อ๊อฟทำ
ถูกต้องเป็น recipe ที่เราทุกอย่างเป็น
อ่า
number ทุกอย่างเป็นตัวเลขมันอยู่ที่การวาง recipe การวาง procedure ให้กับพนักงานทำ
ใครที่มากินอะไรเงี้ย มั่นใจได้เลยว่าต่อให้พี่อ๊อฟอยู่หรือว่าไม่อยู่
หรือไม่อยู่
ซึ่งส่วนใหญ่แกก็ไม่อยู่แต่ว่ารสชาติอาหารจะอร่อย คือต้องแบบเป๊ะทุกอย่างรสชาติที่มันควรจะเป็น
ถูกต้อง
ตามที่พี่ออฟอยากให้มันเป็น
Quality Control เราเช็คอยู่ตลอดเวลา
อ่าเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะผมที่ไม่เจอพี่ออฟแต่ว่าอร่อยแน่นอน
โอเคพี่อ๊อฟขออนุญาตเปิดเตานี้เล่นๆก่อนได้ไหมก่อนที่จะ
ได้ได้
ไปสู่จานนี้ต่อ <laughs> หนึ่งสองสาม
อุ้ย
อุ้ยกลิ่นหอมมาก
เดือดเดือดพล่านเดือดพล่าน ข้าวก็หุงมาพร้อมกับมันเนื้อแล้วก็บาร์บีคิว short rib ในสไตล์ไชน่าทาวน์รสชาติตอนนี้เป็นรสชาติที่ ไชน่าทาวน์ที่ชิคาโกจับภาพรสชาติในวันนั้นเอาออกมาทำเป็นสูตรในวันนี้ จานนี้ทำยากมากแต่โคตรอร่อยแล้วก็
ผมกล้าพูดได้เลยว่าในประเทศไทยไม่มีใครทำเก่งเกินกูพี่ออฟจะพูดคำนี้ อ่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ
กล้าพูดได้เต็มปากว่าในประเทศไทยไม่มีใครทำเก่งเกินกูครับ
เพราะว่าอันนี้มีพี่ออฟทำอยู่คนเดียว
มีคนเดียว
มีแค่คนเดียว อันนี้
คำนี้ต้องโดนครับ
ยัง หาบัง
ก็เป็นเนื้อดิบครับผมแล้วก็มี combination หลายๆอย่างอันนี้ไม่ได้แต่งเติมรสชาติเราแต่งเติมรสชาติแค่น้ำมันเกลือพริกไทยแค่นั้นสามอย่างที่เหลือเป็น condiment ทั้งหมด
อ๋อรสธรรมชาติมาก
คือกินกับไอชีสตัวข้างบนอ่ะอร่อย
ต่อไปนะครับผมเป็นตัว ตัวเก่งของร้าน
ขอชิ้นใหญ่สุด
จะเอาแล้ว
บางหิว
มันเริ่มมันเริ่มเพราะมันวางอยู่บนจานร้อน
แล้วร้อนไหมอันนี้ร้อนอยู่ไหม
ก็ยังร้อนมันมันจานมันเริ่มสุกไปเรื่อยๆไงอ่ะ ลองดูครับผม
อ่า
มีด มีดตัดยีราฟ
มีตัดยีราฟ สี่พัน บาท
จะรู้ราคาด้วย
ผมดูเจ้าสมุทรมา เป็นร้านที่ทำโดยเชฟที่ทำเนื้อเก่งที่สุดในประเทศไทยแล้วก็ ครัวแพงที่สุด แล้วก็ถูกที่สุด
อาหารถูกที่สุด
อาหารถูกที่สุดถ้าเทียบเป็น portion ออกมา
ใช่
เพราะอย่างที่ผมดูมาคือเขาบอกว่าเก้าอี้ตัวละเจ็ดหมื่น
ไม่ใช่ตัวนี้นะเว้ยไม่ใช่ตัวนี้
มีตัวตัว
ตัวตัวพวกนี้ตัวตัวตัวพวกนี้
ตัวเอ่อข้างนอกเนี่ยนั่นใช่ไหม
ตัวละเจ็ดหมื่นแล้วครับ
เจ็ดหมื่นที่มีที่วางเท้ามีที่วางแขนมีเจ็ดหมื่น อันนี้สี่พันเตาล้านสี่โคมเจ็ดแสนผมดูมาหมดแล้ว คือต้องบอกว่าเป็นการลงทุนที่แม่งมหาศาล ผมให้คุณชิมก่อนเลย
คุยได้ทั้งชิ้นด้วยโหดร้าย
อืม อันนี้อันนี้อันนี้คือ
อาการถ้าอร่อยแล้วจะ
อ๋อถ้าอร่อยแล้วเสียงเสียงจะขึ้นแฟตไลท์
คอนคอนเสิร์ต Fat Life จะขึ้นเลย
อ๋อ
อื
อันนี้ผมจับจับเริ่มจับทางได้แล้วแบบ
ม
เอ๊ะอ๋อ
<laughs> ยัง
ยังยังกินก่อนสิ
ยังอ๋อยัง อ๋ออ๋อ
อย่าเล่นซะด้วย
โอ้ฟูใบด้วยฟูใบด้วยหนึ่งคำยักษ์
ความเข้มข้นของเนื้อมันจะเยอะกว่าแล้วมันมีความนุ่มเกลือพริกไทย
เกลือพริกไทยแล้วก็ตัว rub เป็นตัวเป็นตัว rub ของของของทั้งเผ่ามายัน แอสเท็กมายัน South American ครับผม
กินเนื้อชัดเลย ต้องกินแบบเข้าเซตกันหรือเปล่า
ได้เรากินข้าวเสร็จ
ถ้าใครชอบแบบกินสเต็กเนื้อแบบเต็มปากเต็มคำแบบใหญ่ๆเบ้งๆเนาะมาอันนี้แนะนำ มาแล้วมาแล้ว
ของแท้จริงๆว่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเสิร์ฟตัว short rib ให้ทานได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ลองครับ
โอ้ บังชิมเนื้อดูดิคือแบบการไปตุ๋นก่อนอะไรอย่างงี้ก่อนนะพี่อ๊อฟ
ซูวี
ซูวี
slow cook ครับผมเป็นการ slow cook แล้วก็เอามาใส่กับตัว บาร์บีคิวแล้วก็มาทำตัวซอสตัวที่เป็น Chinatown sauce เพราะเป็นข้าวคลุกกับกากเนื้อข้าวไปหุงพร้อมกับกากเนื้อแล้วก็เครื่องเทศ นั่นแหละเนาะผมมั่นใจว่ากรามลั่นทุกคนถ้ากินแล้วแม่งอร่อย
เข้าไปแล้ว มันมันจะแตกออกมาแล้วก็
เป็นรสชาติเหมือนแบบบาร์บีคิวที่แบบไม่ได้เผ็ดมากแล้วก็มันมีความเข้มข้นของพวกซอสพวกอะไรเงี้ยแล้วพอมันกินคู่กับเนื้อเนื้อคือมันแบบไอ้เหี้ย ถ้าใครชอบสเต็กนะแบบได้เคี้ยวๆนะคือตัวนี้แต่ตัวเนี้ยคือมึงแทบไม่ต้องเคี้ยวเลยเว้ยเอาไปสิบหม้อไหม
ครีม
วิสั่งเร็วด้วยสิบหม้อ
อันนี้นะผมปกติจานนี้คือขายอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท
ครับผม
อ่าแต่ว่าถ้าเกิดใครดูคลิปนี้ อ่า
แค่พูดอยู่คำเดียว
ครับผมชื่อยง
บางโคนบางโคน ให้พูดคำว่าบางโคน
บางคน
บางคน
เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย บาททันทีครับ
บางคน
บางโคนเป็นแจกโคนลับบางโคน
เฮ้ยเออเจ๋งดีว่ะไม่เคยทำแจกคนรับครับผม
แจกโค้ดลับเฮ้ยจานนี้ผมบอกเลยว่า
โคตรอร่อย
เฮ้ยจริงๆผมพูดจากใจเลยว่าไอ้เคี้ยวแม่งอร่อยมาก
มีความเป็นจีนนิดนึงจุดของพริกความเผ็ดของพริก
อ่ามัน
ความหอมของพริก
มันจะไม่ได้แบบเลี่ยนไปทางแบบเหมือนแนวเรากินสเต็กอเมริกันอะไรอย่างงี้มันจะมีความเผ็ดความอะไรเงี้ย
อ่าไม่ใช่ ใช่
ผมบอกเลยรสชาติแบบเนี้ยผมกินได้สิบหม้อ
เมนูต่อไปครับผมปีกันย่าครับ บางคนครับปีกันย่าครับผม
ขอบคุณครับ
นี่เอาเลยบัง เช็คเช็คคุณภาพอันนี้มาอีกแล้วนะ
กินลำบาก
นุ่มนะ
นุ่มใช้ได้
นุ่มมัน
นุ่มนะ
เครื่องเทศความรับพวกผงรับก็จะแตกต่างกับตัวนี้
ผมว่า มันเป็นซอสเดียวกันกับตัวที่หมักอันนั้นไหมพี่อ๊อฟ
คล้ายๆแต่ไม่เหมือน ครับผม
เฮ้ย mashed potato พี่มีชีสด้วยเหรอ
อ่ะแน่นอน
ทำใหญ่อีกแล้วบาง
โอ้ยโอ้ยยาวเกินยาวคนนี้เกินยาว
โอ้โหเอื้อนยาวด้วยอันนี้เอื้อนยาวอันนี้เอื้อนยาว จะคล้ายๆกับตัวนี้แต่ว่าตัวนี้มันจะเผ็ดแต่ตัวนี้มันไม่เผ็ดมันจะมีความตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันเข้มข้นเหมือนเปรี้ยวเปรี้ยวเยอะกว่า
อืม แทงจี้กว่าใช่
เปรี้ยวเยอะกว่านี้หน่อยนึง อันนี้คือเด็กๆกินได้
ใช่อันนั้นทำไว้สำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อไงครับผม
ก็ผมฝากไว้นะผมกับดีซี่อันนี้เป็นอีกหนึ่งร้านของพี่ออฟนะครับผม
ครับผมลงพระรามเก้า
อันนี้คือลงพระรามเก้าอยู่ตรงสนามฟุตบอลตรงแถว อาร์ ซี เอ ป่ะ
ใช่ก็คือทางเข้า อาร์ ซี เอ
อ่า ก็คืออยู่ตรงนั้นเลยแล้วก็ที่จอดรถข้างหน้านะผมกว้างจอดได้หลายคันนะครับผมร้านก็เท่ฝากไหมบังฝากหน่อยไหม
ฝากหน่อยสิ
ฝากหน่อยดิ
บอกได้คำเดียวของแท้ของแท้
ของแท้ นะถ้าใครอยากกินฝีมือของเชฟป๊อปนะครับผมมาได้ที่ดีซีนะนี่เปิดทุกวันเปิดยังไงบ้างครับพี่อ๊อฟ
เปิด อังคารถึงอาทิตย์ยกเว้นวันจันทร์ปิดวันจันทร์ ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนเหมือนกัน
ฝากคุณมีผลงานอะไรให้แบบ เอฟ ซี ติดตามหน่อยไหม
อัลบั้มใหม่
อัลบั้มใหม่บังจะออกเมื่อไหร่บัง
ช่วงนี้อัลบั้มหยุดไว้ก่อน
อยู่ไว้ก่อนตอนนี้ตอนนี้คือทำทำร้านอาหาร
หยุดเอาไปก่อน
ก็ไป ติดตาม ได้ที่ช่องกุ้งกังๆนะครับ
กุ้งกังๆอ่า
ทั้ง ครับผมใน
อ๋อพี่พี่กุ้งครับป่ะเนี่ย
Facebook ใช่ครับ
พี่กุ้งสวัสดีครับผมผมไม่รู้นะพี่กุ้งเหรอชื่อพี่บัง
ใช่
ที่ไม่เหมือนเลย
เอ้าวันนี้ประมาณนี้นะผมฝากพี่อ๊อฟแล้วก็ฝากพี่กุ้งเลยนะผมแต่ไว้เทปหน้าเราจะไปกินนะฝากติดตามด้วยนะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนนะผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณ